พี่น้องค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้ว โอ้ย เบิ่งแน่ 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 โอ้ย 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 เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ มีแต่กล้วยใหญ่ๆ บ้านนี่ มึงดูค่ะ เบิ่งแน่ ตาย ตาย โอ้ย บ่ตาย บ่ตาย นี่ มึงแน่ แม่นหมดค่ะ มึง มึง เดี๋ยว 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 พุ้นน่ะ พุ่มนี่ มึงแน่ มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บเลยจ้า โอ้ย เสียแล้วคือสิหลายเนาะ ป่านี่ สิบ่มีไผมาเก็บ บ่มีไผฮู้ ยายตาก็บ่เคยมาค่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว พอเอาเหยาะอยู่ใส่บ้างหั่น เอาเหยาะพะนาว่าสิ นี่เด้ เราเปียแล้วอันนี้ ซุมนี้เฒ่าแล้ว บ่เคยเห็นเนาะ เนี่ย ซุมนี้จนว่าเราแห้งแล้ว แม่นหมดนี่ ขวัญเอ้ยขวัญมา เห็นแต่เขาเจ้าเก็บ นี่คือความฝัน <laughs> มึงเนี่ยค่ะ ขา อุ้ย ขา ขา นี่ พุ้นน่ะ โอ้ ตะ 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 นี่ค่ะ บ่ดูแลสิถืกจาดอีกละ นี่ โอ้ โอ้ อย่าเหี่ยลูก อย่าเหี่ย มีอีกบ่คะ ย่างหาต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ